วันนี้เราทำซุปฟักทองนะคะ นี่ค่ะใครชอบทานบ้างคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำค่ะ อันนี้จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งลูกก็ผ่าปอกเปลือกแล้วก็เอาไส้ออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ มันจะได้แบบสุกง่าย แล้วก็อันนี้คือหอมใหญ่ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณของของหอมใหญ่เนี่ยเออเก่งก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ แต่ว่าก็คือสองอันเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันมันจะแบบปริมาณพอๆกันนะคะพอๆกันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้ฟักทองไทยก็ได้นะผสมฟักทองญี่ปุ่นก็ได้อย่างละครึ่ง แต่วันนี้ไม่มีฟักทองไทยมีฟักทองญี่ปุ่นก็ใช้หนึ่งลูกเลย ส่วนอันนี้คือน้ำสต๊อกไก่นะคะ เก่งก็ใช้ รวบรัดเลยค่ะ ก็ใช้คนอไก่ ก้อนนะคะ แล้วก็ไปต้มกับน้ำ ประมาณลิตรกว่าค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ ให้เย็นก่อนก็คืออันนี้ทำเมื่อคืนนี้ค่ะ แล้วแช่ตู้เย็นไว้มันก็เลยมีไข่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมใหญ่นี้ไปผัดกับเนยค่ะ ในกระทะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ช่วงนี้นี่ใช้เวลาขั้นตอนการทำใช้เวลานานนิดนึงช่วงที่เราผัดหอมใหญ่ เพราะว่าเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ช่วงที่เราผัดหอมใหญ่นี้นะคะเอ่อพยายามต้องคอยคนตลอดเวลานะคะ อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปทำอย่างอื่นนานนะคะ ต้องต้องต้องอยู่หน้าเตาตลอดเวลาเลย ต้องคอยคนเขาเป็นเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้เขาไหม้ติดกระทะค่ะ เดี๋ยวมันจะมีความขมนะคะ แล้วก็อันนี้เริ่มเริ่มคนไปเรื่อยๆ มันเริ่มเหลืองเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เราต้องผัดจนหอมใหญ่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคาราเมลเลย อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วหอมมาก หอมก็หอมใหญ่เริ่มนิ่ม นิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี พอหอมใหญ่เหลืองเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาฟักทองมา มา มาผัดด้วยค่ะ ฟักทองที่เราเตรียมไว้อันนี้ค่ะ เอาฟักทองมา มาผัดรวมเลย แล้วก็เดี๋ยวพอผัดลงแล้วเนี่ย เราจะเติมน้ำ เติมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าลงไปเนี่ย เติมน้ำให้ท่วมกับ ให้พอดีกับเนื้อฟักทองอะค่ะ อย่า อย่าเติมน้ำมากเกินไปนะคะ ให้ ให้พอดีกับเนื้อฟักทองนะคะ แล้วก็ปรุงนี่เครื่องปรุงจะปรุงด้วยเกลือนะคะ อันนี้ใช้ดอกเกลือค่ะ ประมาณ ประมาณสองหยิบมือนะคะ แล้วก็พริกไทยดำแค่นั้นเอง จะปรุงสองอย่างนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ใส่น้ำพอท่วมฟักทองแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆ ยันคอยคนเป็นระยะนะคะ เพื่อให้ฟักทองสุก แล้วพอน้ำแห้งเนี่ยคือทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามา ใส่เครื่องปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำฟักทองนี้มาปั่นนะคะ ปั่นกับน้ำซุป น้ำสต๊อกไก่ที่ที่เราเตรียมไว้ในหม้อนั้นนะคะ อันนี้คือปั่นเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ ชิมรส ชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะ?